ถ้ามีคนรู้จักเยอะ มีคนติดตามเยอะ มีชื่อเสียงทำอะไรก็ได้เปรียบค่ะ ได้รับเชิญให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าบริการต่างๆ หรือว่าได้รับเชิญให้บรรยายในเรื่องที่เราเชี่ยวชาญ หรือเป็นแต้มต่อในการที่เราทำธุรกิจหลักของเราเนี่ยแหละ มันช่วยเสริมได้โซอี้มองเป็น สาม ส่วนนะคะ ก็คือต้องหาเมล็ดพันธุ์ก่อนในการเริ่มนะคะ ก็คือ seed เมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยก็จะต้องอยู่ในดินที่ดี แล้วก็จะต้องรู้จักใส่ปุ๋ย เพื่อให้เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตงอกงามแบบเร็วๆ เมล็ดพันธุ์ก็คือของที่เรามีในตัวแต่ละคนเนี่ยมีของไม่เหมือนกัน มีความรู้ความเชี่ยวชาญความถนัดไม่เหมือนกัน ก็ต้องหาสิ่งนั้นให้เจอนะคะ ใส่ในดินที่ดีก็คือแพลตฟอร์มที่เหมาะสม ซึ่งตอนนี้คงไม่มีอะไรที่จะมีคนติดตามเร็วเท่ากับ TikTok แล้วนะคะโซอี้เล่น TikTok มา สาม เดือน หนึ่ง วันมีผู้ติดตามสูงถึง หนึ่งแสน คนนะคะ ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มอื่นทุกวันนี้ทำไม่ได้อย่างนี้แน่นอน TikTok เนี่ยสามารถใช้สร้างแบรนด์แล้วก็สร้างตัวตนได้จริงๆนะคะ ส่วนที่ สาม ก็คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็คือเทคนิคต่างๆที่เราจะมาเร่งทำให้เมล็ดพันธุ์หรือของที่เรามีเนี่ยมีคนเห็นเยอะๆเข้าถึงคนเยอะๆนะคะ ก็เรียกว่าหลายคนอาจจะเล่น TikTok มานานแล้วแต่ว่ายังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะคะทำไมผู้ติดตามไม่ค่อยขึ้น ในคลาสนี้เราก็จะมีเทคนิคต่างๆให้ค่ะ Exclusive Training Personal Branding on TikTok นะคะ สร้างตัวตนให้ดังบน TikTok ซึ่งคลาสนี้โซอี้ตั้งใจเปิดมาเลย เพราะคนเนี่ยอยากจะทำ personal brand กันเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงโซอี้บอกเลยว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมที่สุด และเทคนิคการตัดต่อคลิปวิดีโอทำยังไงให้คนดูคลิปเราเยอะๆทำยังไงให้คนมาติดตามอย่างรวดเร็วโซอี้ได้รวบรวมเอาไว้แล้วในคอร์สนี้นะคะ เรียนพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ เรียนแบบเจอตัวเลยนะคะ ที่โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์นะคะ สอนทั้งวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น แล้วก็มี follow up มีการบ้านต่อเนื่องติดตามทุกๆท่านอีก ห้า วันนะคะ เราก็จะได้มาเรียนรู้เจาะลึกกัน ไม่ดังไม่เลิก เอาให้มันรู้กันไป แล้วพบกัน ใครชมอยู่ทาง TikTok นะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ของ TikTok ได้เลย ใครชมอยู่ทางช่องทางอื่น สามารถคลิกลิงก์ที่แคปชั่นเพื่อดูรายละเอียดได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ